เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นี่ครับโยกิแบ๊บบานะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็จะมา solo rank 50 กว่าดาวนะครับกับน้อง Slimz ใน patch ใหม่นะครับซึ่ง Slimz เนี่ยไม่ได้โดน buff หรือว่าโดน nerf อะไรนะครับผมแต่เขาบอกว่า Slimz เนี่ย หอก GPS มันใช้ไม่ได้แล้ว ผมก็เลยแบบนี่คือเกมแรกที่แบบผมได้ลองเล่น Slimz ใน patch ใหม่นะครับผมเดี๋ยววันนี้เนี่ยไปดูแล้วกันว่า มันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับก็จะเล่นเซตนี้นะครับผมเซตมาตรฐานที่ผมใช้ตลอดนะครับ rune ตีเร็ว26นะครับเก่งสุดละนะครับผม แล้วก็นี่ครับพลังแฝงเป็น Holy Summoner นะครับผมที่ผมใช้นะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าที่มันโดน nerf เนี่ยเพราะว่าแอนิเมชันท่าหนึ่งอ่ะมันจะมีแบบว่าหลอดโชว์เวลา skill นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นปะ เวลาผมปาหอกมันจะมีแบบว่าหลอดโชว์ไว้นะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอดู โอ้โหไม่โดน อันนี้ไม่ได้หอก GPS นะอันนี้ปามือปาเองนะครับผม ต้องรอนี่เลเวล2แล้วเดี๋ยวเราต้องลองกระโดดปาดู ว่าเป็นยังไง รอก่อน ไหน ดึงโดนกระโดดปา โอ้โห เห็นป่ะเฮ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ โอ้โหแย่เกินเพื่อนๆ อ๋อว่าแล้วทำไมเขาบอกว่าใช้ไม่ได้แล้วนะครับผม คือ พอเวลาเอ้ยเดี๋ยวเราดึงโดนว่ะเอานี้ก่อนครับเดี๋ยวค่อยพูดนี่ ตีหอก GPS ยังโดนอยู่ แต่เราจะเห็นได้เลยนะครับว่าความพลิ้วไหวของการปาหอกอ่ะมันไม่มีแล้วนะครับผม คือมันกระโดดปุ๊บเนี่ยมันจะมีแบบว่าเหมือนกับ กระตุกอยู่ประมาณแบบ เนี่ยอย่างเงี้ยประมาณ 0.5 วินะครับผม ซึ่งบอกเลยนะครับว่ามันทำให้ Slimz อ่ะ ไม่พลิ้วเหมือนเมื่อก่อนเลยนะครับ เดี๋ยว ปาหอกเอาหอกมั่วด้วย
Strictly business, nothing personal.
ไหนขอลองหอก GPS แบบอย่างนี้หน่อยดิเดี๋ยวไอ้อีกกี้นี่มันเอาเยอะจังเลยว่ะ หอก GPS เอาโดนอีก <laughs> ยืนมอบไปดิครับ คือถามว่าหอกมันยังตรงอยู่ไหมมันก็ยังตรงอยู่นะครับแต่ ความลื่นไหลความพิ้วอ่ะมันหายไปแบบหายไปเลยนะครับผม แต่ถามว่าหอกเนี่ยถ้าสมมติว่าให้แบบ ปา GPS แบบปาให้มันปาเองเลยเนี่ยตรงไหมก็คือยังตรงอยู่นะครับแต่แบบว่า มันไม่สนุกอ่ะ <laughs> หอก GPS โอ้โหยังโดน <laughs> คือเมื่อก่อนเวลามันไหลคือมันไหลแบบ ไหลเลยนะครับผมอันนี้ยังแบบมีแบบชะงัก เดี๋ยวต้องรอดูแหละว่า จะเป็นยังไงนะครับผม ตอน late game ยังเก่งอยู่หรือเปล่ายังตีแรงอยู่ไหมเดี๋ยวต้องรอดูนะครับ เฮ้ยตรงกลางเยอะว่ะ หอก GPS กระตกไปหนึ่งทีไม่โดนครับผม โอ้ยดูสวย แต่เราไม่มี damage ว่ะเพื่อน โอ้โห หอก GPS ไปหนึ่งทีมันมีชุบ ดึงสวยมากเพื่อน flicker เหรอ flick ตาม Holy Summoner ตีไม่ตาย โอ้ พิกกี้ โอ้โหลิงมาว่ะ โอเคผมว่าต้องสลับแล้วนะครับเพราะว่าเราได้ป้อมบนไปแล้วนะครับผมฟลอเรนติโน ฝั่งเรานี่คือแบบ เหมือนอาถรรพ์สำหรับผมอะจริงๆฟลอเรนติโนเนี่ย <laughs> เมื่อกี้แบบเหมือนจะลำหลุดๆด้วยนะ หอก GPS แต่คือแบบ Slimz นี่ผมว่ามันเหมือนโดน nerf เลยนะเพื่อนๆเอาจริงๆการที่แบบว่าเขาทำแบบนี้เนี่ย รู้สึกได้เลยว่าแบบไม่ดีเลยนะครับ ไม่ดีสำหรับ Slimz นะ ตีตีตีไปเรื่อยๆตี สวย โอ้โหแต่ด้านบนเราเละว่ะ ดูเหมือนว่า เละนะครับผมด้านบนเรา โอ้โหตายอีกวาเลนติโน <laughs> โอเคเดี๋ยวผมต้องดันป้อมล่างแล้วนะครับ มาตีป้อมไปก่อนเลยครับต้อง trade ป้อมนะเพราะว่าป้อมบนเราแตกไปแล้วนะครับผม เดินตามแก๊กรอหาจังหวะหอก GPS ปั๊บโดนแก๊กดึงสวย คือถ้าสมมติว่าแก๊กดึงโดนแล้วเราปาหอกอะยังไงโอกาสอุ๊ยโอ้โหแช่แข็งก่อนเลยครับเดี๋ยวมันทุบอีกทีนึง หอก GPS ลิงแตกครับผมจังหวะนี้ผมได้ไหล มา นี่ ตีหอก GPS <laughs> ต้องวัดกันแล้วเพื่อน เอาดิวะ โอ้โห โอเคครับได้มา6 kill นะครับผม กับ 10 assist โอเคฟลอเรนติโน ดูการลำของทีมเราครับฟลอเรนติโนทีมเราโอ้โหของจริง <laughs> ตายไหมนั่นน่ะนี่ยังไงตายไหม โอเคครับผมรู้เรื่อง มา หอก GPS เอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยด้านล่าง หอก GPS ไม่โดนเฉย <laughs> มาดิวัดกันหน่อยไหมล่ะเพื่อน คือถ้าเป็นแบบเมื่อเก่าอ่ะผมบอกเลยว่ายังไงก็โดนนะครับผมเฮ้ยอิกกี้ หอก GPS เอาไหมล่ะโอ้มันไม่สู้ว่ะ มันมีอันติทีนึงนะอิกกี้เนี่ย ฟิกโอเครอดอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะออกเป็น The Beast นะครับผมดาบดูดเลือดนะครับเพราะว่าต้องหาจังหวะยืนนะเฮ้ยด้านล่างบวกกันว่ะ หอก GPS โดนอยู่ ตีมีฟิกโจ๊กเกอร์ มาฟอร์เรน สวยอยู่ โจ๊กเกอร์เนี่ยเดี๋ยวต้องรอรีวิวนะครับผมเดี๋ยวต้องลองเล่นดูนะ แต่ตอนนี้เนี่ยขอลองเล่น Slimz สุดที่รักก่อนนะครับผม โอเคผมได้เดอะบีแล้วต่อไปจะขึ้นเป็นมุลานะครับ เอ้าตายอีก
Penny for your thoughts.
ดึงสวยมากเพื่อน ตีตีโอ้มันมีชุบว่ะ ตีตีตีหอก GPS ไม่โดนครับไอ้แก๊กมันดึงไปแล้ว โอเคผมว่าผมเอาป้อมกลางได้นะครับ อิกกี้ตาย ตอนนี้ 10 kill 12 assist เดี๋ยวรอหอก GPS นะ คือผมบอกแล้วว่าผมไม่ค่อยชอบนะไอ้แบบไอ้แถบ skill ด้านล่างที่มันเพิ่มเข้ามาเนี่ย <laughs> มันทำให้แบบสลิมไม่เก่ง โอเคได้ มูลาแล้วนะครับ ผมเล่นป้อมบนได้ปะ ผมว่าฝั่งตรงข้ามนั่นไงโดนแล้วนาคอสเราโดนว่ะ ต้องเอาป้อมบนแล้วนะเพราะว่ามันอยู่กลางหมดเลยอะ มันขึ้นมาบนว่ะผมขอเอาแล้วกันเพื่อนป้อมอีกครึ่งหลอด ป้อมไม่แตกอีก ฟิก โอ้โหลิง อ๋อ ตายคู่เลยว่ะ เอาจริงๆเกมนี้นะผมว่านะ มันก็มีโอกาสแพ้สูงเหมือนกันนะเพื่อนๆเอาจริงและดูนะฟลอเรนติโนบอกโอ้โห นี่นายยังไม่เอาจริงใช่ไหม ที่เล่นมานี่คือยังไม่ได้เอาจริง เดี๋ยวต้องรอดูว่าฟลอเรนติโนเอาจริงเป็นยังไงนะครับ <laughs> คือเอาจริงตัวฟลอเรนติโนนี่เหมือนอาถรรพ์สำหรับผมอะจริงๆ คือถ้าสมมติอยู่ทีมผมนี่ไม่เคยแบบพิ้วอะ หอกจี โดนด้วยว่ะ โอ้โหอิกกี้แรงนะ เนี่ยเราต้องเอาเดอะบีดมานะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยจะยืนไม่ไหวแล้วนะบนเลนนะครับอิกกี้มัน skill ต่อได้แรงนะครับ โอ้โห นาคอสอยู่กลาง ลิงอยู่กลางนะครับเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ โอ้โหไม่ไหวว่ะโดนต่อเลือดครับ เดี๋ยวผมต้องกลับไปเติมเลือดว่ะต้องให้มันโถมเข้ามาแล้ว นาคอสอยู่กลาง มาหอก GPS เอาโดนไม่รู้ก็โดนใครละแต่รู้แล้วว่าเราได้ตีเร็วอะเอาแตก สวยแตกหนึ่ง โอเค สวยอยู่สวยอยู่ โอ้ย ไปครับแต่ผมว่าสวยไม่ได้นะเพราะว่าเขายังมีตั้ง3ตัวนะครับมีลิงมีอิกกี้มีโจ๊กตัวเคลียร์คิดเท่านั้นนะครับ น่าจะดันบ้านไม่ได้นะ ต้องรอไฟใหม่อีกรอบนะครับได้เกาะเกิดแล้ว โอเคเคียวเลย เฮ้ยเหนื่อย โอ้โหแก๊กตายด้านล่าง ผมต้องกันป้อมกลางก่อนครับ
At your service.
โอ้โหฟลอเรนติโนตายอีกแล้ว หอก GPS ก็ไม่โดนอีก หอก GPS เอาเข้าไปปาคีปด้วย เละเทะครับผมหอก GPS โอ้ไม่โดนอ่ะคือแบบถ้าเป็นอันเก่าอ่ะผมบอกเลยว่ายังไงก็คือแบบมีโอกาสโดนสูงอ่ะ ไม่โดนว่ะ โอ้จะแพ้อ่ะเนี่ย เดี๋ยวเอ้ยเข้าแล้วมา หอก GPS ไม่รู้ไปโดนคีปเฉยเลยดูดิ มาซอยได้อยู่ เอาโดนอีก สวย โอเคไม่แตกครับไม่แตกบ้านไม่แตกฟลอเรนติโนเราเกิดมาพอดี เดี๋ยวนะโจ๊กเกอร์ อยู่แถวนี้แน่นอนโจ๊กเกอร์ นั่นไงตีบูอยู่นะครับ ฟลอเรนติโนนายต้องทำผลงานแล้วว่ะ
Nothing personal.
ไปเก็บโจ๊กเกอร์มาเดี๋ยวนี้นั่นน่ะบน map อะไป เราไม่อยากจะไปช่วยนายนะเพราะว่ามันเลื่อนน้อยมาก นายต้องไหวนะเพื่อนมันมีก่อเกิดแต่นายต้องไหวว่ะนายต้องไหวนะ ไหวไหมไหวอยู่ต้องอย่างนั้น
With the punches, son.
โอ้ผมนี่ก็ลุ้นกับฟอร์เรนเลยนะ โอเคผมว่าเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยน่าจะสวนได้นะครับ คลิปมันดันทุกเลนเนาะ
I'm gonna just pocket this.
ผมว่าเกมนี้ต้องหาลิงก่อนนะครับ ถ้าหาลิงเจอเนี่ยแล้วเราได้ฆ่าลิงเนี่ยก็คือชนะนะครับผม ลิงก่อนพิมพ์บอกทีมดีกว่า มา ลิงอยู่ด้านบน มาหอกโอ้โหดูหอก GPS ซอยฟรีซอย สวย จังหวะสวน เดี๋ยวฟอเรนติโนเองต้องกลับไปรับลิงว่ะ ลิงอยู่ด้านบนไปฟอเรนเองหน้าที่ของเองโอ้ผมโดนนี่ว่ะเดี๋ยวซื้อเคียวครับ ลิงอยู่กลางเนาะ โอเคดันล่างได้นะครับ โอเคฟอเรนไปรับลิงแล้ว น่าจะจบนะเกมนี้อิกกี้ตายแล้วด้วยนะครับ สวยเอเลนดอร์ตาย ขอฆ่ามันเลยเถอะโจ๊กเกอร์นี่แน่ อ้าวฟอเรน อ้าว ผมไม่ได้ดู map มันทำอะไรอ่ะ มัน ผมเห็นว่ามันกลับบ้านไปกัน creep แล้วไงผมก็อ่ะ แค่แบบไม่ให้ creep เข้าป้อมอ่ะก็ชนะแล้วนะครับมันทำอะไรวะ โอ้ฟลอเรนตินตูโอ้ฟลอเรนติตู โอ้โยนเลยครับผมขอ report นะเถอะจริงๆอ่ะไม่รู้ว่ามันไส้ โอ้โหฟลอเรนติโน นาย ผมไม่น่าไว้ใจฟลอเรนติโนเลยครับเพื่อนๆโอ้โหอ่ะแต่ก็ถือว่าวันนี้มารีวิว Slimz ใน patch ใหม่นะครับหอก GPS เนี่ยน่าจะ ใช้ไม่ได้แล้วนะครับผมคือค่อนข้างหมดความพิ้วไปเลยนะครับแต่ก็ หอกก็ยังตรงอยู่ไหมก็ยังตรงอยู่แต่แบบว่ามันก็ไม่ได้เล่นสนุกเหมือนเมื่อก่อนนะครับก็ไม่ค่อยแนะนำให้เอามาลงแรงในช่วงนี้นะเพราะว่ามันไม่พิ้วเลยนะครับผมอ่ะยังไงก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับโอ้โหเคล็ดลับมากกับฟลอเรนติตู